สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGPalm นะฮะ วันนี้ก็จะมีมารีวิวรถน้องปาล์มนะชื่อปาล์มเหมือนกันนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวก่อนนะแนะนำตัวก่อนอีกทีนึง
ก็ชื่อปาล์มครับผม
อันนี้ขับรถอะไรอยู่เอ่ยแนะนำรุ่นก่อนเร็ว
CBR 650ครับผม ตัวปี 18 89
อ่าฮะ ครับมาไล่ของแต่งเลย
ใช่ เริ่มจากชิวหน้านะเป็นชิวคาร์บอนนะครับ
ชิวคาร์บอนนะฮะ
นี่แล้วก็อุดกระจกคาร์บอน
ชิ้นแรก
ตรงนี้เป็นไทเทเนียมนะ
ครับ
แล้วก็ใส่น็อตไทเทเนียมด้วย
น็อตไทเทเนียม
ใช่
โอเคฮะไล่ไปฮะ
นี่แล้วก็มี wrap ฟิล์มหน้าฟิล์มไฟหน้ารถ
สว่างเหรอ
สว่างอยู่นะ แล้วก็สติกเกอร์ทั้งคัน
ลายอะไรลายฉลาม
ลายฉลาม
โอ้โหเอาเรื่องเว้ย
ฉลามโหด
สรุปคันนี้เป็นอะไรเนี่ย CBR 650
ใช่
R ไหมหรือว่า
F
F
ใช่
650 F ใช่ไหม
ถ้า R จะเป็นสองดวงไฟสองดวง
สองดวงใช่ไหม
ชุดนี้ดีกว่า
ด้านหน้าก่อนดีกว่าด้านหน้า
ใช่ มีการหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำ
แบบสองตอนนะครับผม
สองตอนอันนี้จำเป็นนะของพี่ก็ใช้
ใช่
ต้องถือว่าสำคัญเลยแหละ
สำคัญมาก
ต่อไปฮะ
แล้วก็กันลมหน้านะครับ สั่งจาก Lazada มา
โอเคจัดไป
โอเค แล้วก็ part คาร์บอนมาดู part คาร์บอนดีกว่า
คาร์บอน
พวกครอบเฟรมนะครับผม ครอบเฟรม
อือฮึ
แล้วก็เกียร์นะครับ แล้วก็ข้อสวิงอาร์ม
ออฟสวิงอาร์ม
ใช่บังโคลนใช่
คาร์บอนหมดตัวคาร์บอนหมดเลย
คาร์บอนหมดเลย
โอ้เรื่องเว้ยรวยเว้ยรวย
อันนี้จะเป็นงานของ NB Carbon
ของพี่ก็เป็น NB Carbon
ใช่
สปอนเซอร์
งานดีงานดี
ฮะ NB Carbon นะติดสติกเกอร์ฮะ
ใช่นี่ สวยๆเลยอะ
ท่อก่อนท่
ท่อ JP
อ JP ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็น full ป่ะครับ
เป็น slip-on นะผม
slip-on ใช่ไหม
เดินมาเดินคอ 2.5
2.5 แล้วคอเดิมมันอะ
อันนี้คอเดิม
คอเดิมเป็นอะไร
อันนี้คอเดิมเลย คอเดิมเป็นเลส
เป็นเลสใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็เป็นพวกจุกจิกพวกอุดเฟรม พวก ตัว ขายึดคลัตช์อะไรอย่างงี้ขายึดสายคลัตช์
นี่สวยเว้ยสวยสวย
ใช่ สวยสีสดเลย
ดูเด่นดูดีมาก
ใช่ แล้วก็ตัวต่อพักเท้านี่
ตัวต่อพักเท้าอ๋อเป็นการแปลงเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่สำหรับ คนที่งบน้อยที่แบบ อยากได้เกียร์โยงอย่างเงี้ย แต่แบบ
อือฮึ
แต่นี้ก็ใส่แล้วได้ feel เหมือนเกียร์โยงเลย
อือฮึ
ใช่
ไปฮะต่อไป
ก็ ขึ้นมาก็นี่ อันนี้เลย
อะไรเอ่ย
ครอบเบาะ
คาร์บอนคาร์บอนเหมือนกันเหรอ
หรือบางคนเรียกตูดมด ใช่เป็นคาร์บอน
โอ้โหเอาเรื่องเว้ย
โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ จับท้าย งานคาร์บอนเหมือนกัน
อ่าฮะคาร์บอนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันของเดิมเป็นอย่างนี้เลยเหรอที่จับท้าย
ไม่ไม่ไม่ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกธรรมดา
ติดธรรมดาแต่อยู่ตำแหน่งนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ พวกบังโคลนหลังบังโซ่อะไรอย่างนี้
โคนหลังมันเป็นชุดเดียวกันเลยปะหรือว่า
ใช่
ครอบสวิงอาร์มมันคืออันเดียวกันเลยปะ
ไออันนี้มันจะมาแยกกัน
อ๋อฮะ
แต่อันนี้มันจะอยู่ด้วยกันบังโคลนหลังกับบังโซ่
โอเคก็คือเมื่อกี้พูดถึงตัวนี้ถูกไหม
ใช่
ต่อไปตัวต่อไปก็คือตัวนี้ถูกไหม
ใช่ครับ แล้วก็พวก
อืม
Spoon
อือฮึโซ่นี่เดิมๆอยู่ปะ
ใช่ โซ่แต่งครับผม
โซ่แต่ง
โซ่แต่งสเตอร์แต่ง
ยางกับแม็ก
ยาง
ยางใช้ของอะไร
ยางเป็น Bridgestone Battlax ครับผม
Bridgestone ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไซส์ก็ประมาณ ร้อย190หรือ180เนี่ยแหละ
อือฮึก็ดูเต็มดูนะ
ใช่ครับผม
มองจากด้านหลังนี่ก็ดูแบบ
เท่เลยอะ
ดูดีหนึบไหม
หนึบอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
พอได้อยู่เล่นโค้งได้อยู่
สติ๊กเกอร์ที่นั่งเมีย
<laughs>
ต่อไปเป็นเบาะเรื่องนี้อะไรอ่ะนี่ก็เบาะเหมือนกันเหรอ
ใช่ มันเบาะเดิมมันจะเป็นสองตอนเลย
อืม
แต่อันนี้ทำมาให้มันเหมือนว่า ไอเนี่ย
อ่ะเข้าใจเก็ต
ใช่
มาฝั่งนี้
แล้วก็ครอบสเตอร์หน้าคาร์บอนเหมือนกันนะครับ
คาร์บอนเยอะเว้ยคันนี้
ใช่เน้นคาร์บอนอย่างเดียว ขึ้นมาก็จะเป็นคาร์บอนตรงนี้นะ
ฝั่งนู้นมีไหม
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่ไหม
แต่อันนี้ผมเบิก fairing ข้างสีแดงมาทั้งแถบเลยแถบเดียวเลย
ใช่ไหม
ใช่ อยากแปลกไม่เหมือนใคร
ดูฮะสปอนเซอร์คันนี้มันเยอะจังวะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คืออะไรนะ
นี่
กี้ถามแป๊บ
โห วันครบรอบนะครับผม
ๆวันครบรอบกับแฟนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหรถคนรักเมียเว้ย
<laughs> คนรัก
เดี๋ยวฮะมีสติกเกอร์ กลัวเมียฮะโอ้โหวันว่างๆฮะ
<laughs> มันต้องว่า
สายบันเทิงโอ้โหเต็ม จัดเต็ม
ใช่ แล้วก็ไล่ขึ้นมาก็
มา ด้านบนบ้าง
จะเจอครอบถัง อันนี้ก็งาน NB เหมือนกัน
โอ้ครบทั้ งอันเลยเหรอ
ใช่ครอบเต็มเลย
อันนี้ก็ซื้อเข้ามาใช่ไหมหรือเขาสปอนเซอร์ให้อันนี้
ก็สปอนเซอร์เหมือนกัน
โอ้วะเอาเรื่องเว้ย
แล้วก็เป็นกันลื่นข้างถัง
อ่าฮะ
ทรงเหมือนพวก GP อ่ะ
ช่วยได้ไหม
ได้นะมันจะหนึบกว่าที่เป็นแบบปุ่ม
เออ หนึบกว่า ใช่
แล้วก็ กันรอยฝาถังคาร์บอน
การลอยฝาถังคาร์บอน
ใช่ มันเก่าแล้วไม่ค่อยเงาอะไร
อือฮึ
แล้วก็มีน็อตโบว์เล็กๆน้อยๆใช่แล้วก็
อือฮึ ต่อไปฮะ
กันสะบัดนะผม พร้อมขาจับ
ขาจับ
งาน CNC
อยู่ได้จริงเหรอขับเร็วๆไม่หลุดเหรอ
ให้หลุดนะ อันไหนตัวนี้เหรอ
เนี่ยเออ
ไม่หลุดไม่หลุดเพราะว่ามันอยู่ใต้ชิวด้วย
เหรอ
ใช่ แต่ถ้าเป็น
ลงหลุม
naked อะไม่แน่
ลงหลุมแรงๆอ่ะ
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดเหรอ
ใช่ เคย
มีการสะบัด
บิดหมดไมค์ก็ไม่หลุด
มีการสะบัดของอะไรนะ
ไฮเปอร์ครับผม
เอาปรับยังไงปรับตรงนี้เหรอ
ปรับตรงนี้ปรับเล่น
ปรับได้กี่ระดับอ่ะ
ไม่แน่ใจอะ ยังไม่เคยปรับสุดเลย ใช่เขากลัวปรับสุดแล้วเดี๋ยวเลี้ยวไม่ไหว
เคยช่วยชีวิตยัง
เคยแล้วนะ
เออของพี่
เส้นไอ้นี่เลยกาญจนาเลยขาเข้า
ใช่ไหม ของพี่ซื้อมา S1000 ช่วยชีวิตพี่ไว้อะมันกันสะบัดวันแรกๆที่ขับเลยอะ
ใช่ อ๋อ
อันนี้ตัวอะไรอะ
อันนี้เป็นเขาเรียกประกับ ตรงมือคลัตช์
เจอกับ
มีแล้วก็มีฝั่งมือเบรกด้วย อันนี้ไล่น็อตมานิดนึง
ไม่นิดนะก็แทบจะทุกตัวแล้วนะ
นิดเดียว
ก็ตรงนี้ก็แทบจะทุกตัวนะ
ใช่
ต่อไปเอาการ
พยายามไล่เก็บอยู่
คัด
มือคลัตช์อะดรีลินนะผม
อือฮึ ดีไหมนิ่มไหม
นี่ ได้อยู่นะ
แจม
ใช่
นี่นะฮะแบรนด์อะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้ยินเหมือนกัน
อะดรีลินอะดรีลินเป็นแบรนด์รู้สึกเป็นแบรนด์ไทยนะ
ดังไหม แบรนด์ไทยใช่ไหม
ใช่ งบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
มา
แล้วก็นี่คาร์บอนอีกจุดหนึ่ง กันแผงคอ
คาร์บอนอีกจุดหนึ่งอ๋อ
NB เหมือนกัน
NB ทั้งคันเลยปะเนี่ย
ใช่เน้น NB ถ้า เน้น NB หมดเลย
ใช่เหรอโอ้ใครเป็นเจ้าของแบรนด์
ใช่
NB นี่คงยิ้มเลยฮะ
ยิ้มเลยอ่ะ
คันนี้ทั้งคันนะของพี่ยังขาดอกล่างบอก
ใช่
NB ให้หน่อย
โลกล่างก็ได้เดี๋ยวบอกให้
<laughs> ต่อไปฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ ก้านเบรกผม CNC ขึ้นมาเอง
ทำเองเลยเหรอ
ใช่ให้ออกแบบแล้วให้โรงงานเขา CNC ให้
อันนี้ก็น็อตเปลี่ยนน็อตไล่ไปตามจุด
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ย
กาแทนนะครับ
ของอะไรครับ
ไลเทคนะครับผม
อ๋อ นี่ละ
ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆน่าจะหมดแล้วแหละ
คร่าวๆนะ เดี๋ยวพี่ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงนะตอนออกนี่ออกดาวรถเท่าไหร่อะดาวมาเท่าไหร่
คันนี้ดาวมา90,000ครับผม
90,000ใช่ไหมผ่อนตกเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ผ่อนเดือน4,000 5 ปีครับผม
4,000 5 ปีใช่ไหม
ใช่ ออกมือหนึ่งเลยนะ
ผ่อนมากี่ปีละ
ผ่อนมา2 ปีได้แล้ว เหลืออีกต้อง3 ปีเนี่ย
ใกล้ใกล้ครึ่งทาง
ขึ้น
ก็
อีกยาวเบื่อเนี่ยอยากได้รถใหม่แล้วเนี่ย
อยากได้รถใหม่ S พันไป
โหโดนป้ายยากันเพียบเลย
ในกลุ่มนี้
ใช่แล้วยิ่งโหตัวใหม่นะหืม
ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องจัดตัวใหม่รีวิวให้เร็วๆนี้เราติดตามชมมาแต่นี้ขอรีวิวรถน้องปาล์มก่อนว่ารถเขาแบบขับในกลุ่มตลอดไง
ใช่
ดูเนี่ยคือเขาขับในกลุ่มตลอดแล้วเขาเป็น
เล็กสุดอยู่คันเดียว
ใช่แล้วเขาก็ขับตามแล้วของแต่งเขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับบอลเกือบทั้งคันนะฮะ
ใช่กะเอาฟูลเลย
ก็โอเคฮะถือว่าคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงฝากกด Subscribe ช่องน้องปาล์มด้วยนะฮะ Biker TH เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกด
ครับ
Subscribe ช่องพี่ด้วยฮะคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ เราจะไปดูกันนะรีวิว S พันนะ ทั้งตัวใหม่
แล้วก็ตัวเก่า
ตัวเก่า feeling การขับก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะติดตามกันไว้นะกด Subscribe กันไว้นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ
มีแน่นอน ครับผม
บ๊ายบายครับ